วิดีทัศน์สาธิตการจัดกิจกรรม สื่อเตรียมความพร้อมปฐมวัยเพื่อพัฒนาทักษะการคิดและสติปัญญา ชุด เมืองแสนสนุก สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแพรวมาพร้อมกับของเล่นเต็มโต๊ะอีกแล้ว กับสื่อเตรียมความพร้อมปฐมวัยเพื่อพัฒนาทักษะการคิดและสติปัญญา ชุด เมืองแสนสนุก ส่วนประกอบภายในชุด บัตรภาพสถานที่ ตุ๊กตายานพาหนะและคนอาชีพต่างๆ บัตรโจทย์ แบบฝึกเล่มหนึ่งและสอง กระบวนการใช้สื่อภายในชุด กระตุ้นความสนใจด้วยของเล่นและอุปกรณ์ ชวนให้คิดผ่านโจทย์ที่หลากหลาย ฝึกซ้ำย้ำทวนเป็นรายบุคคล วิธีเล่น เรามาเลือกบัตรโจทย์กันก่อนเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นภาพโจทย์ และด้านหลังจะเป็นวิธีเล่น แบ่งออกเป็นสองระดับ โดยเราสามารถสังเกตจากดวงดาวค่ะ ดวงดาวหนึ่งดวงหมายถึงโจทย์ระดับพื้นฐาน และดวงดาวสองดวงหมายถึงโจทย์ระดับท้าทายค่ะ บัตรโจทย์แผ่นที่หนึ่ง รถของใคร อันดับแรกเราจะมาสังเกตบัตรโจทย์กันก่อนค่ะ แล้วดูว่าคันไหนนะเหมือนกันเปียบเลย เราจะเลือกบัตรภาพ แล้วมาวางทับลงไปแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเลือกบัตรภาพคนที่น่าจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ เอ๊ะ อาชีพอะไรกันนะ ที่ใช้รถแบบนี้ อ๋อ คุณตำรวจนี่เอง แล้วเราก็จะมาวางไว้ข้างๆแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้ถ้าคุณครูอยากให้ภาพมันตั้งขึ้น เราสามารถใส่ฐานตั้ง แล้วมาเล่นแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ นี่แบบนี้เลย บัตรโจทย์แผ่นที่สิบสอง บ้านเลขที่ ชุบ นี่ อันดับแรกเรามาวาดถนนกันก่อนเลยค่ะ แล้วเด็กๆจะวางบัตรภาพสถานที่ลงไป เด็กๆต้องตั้งใจฟังโจทย์ดีๆนะคะ บ้านเลขที่หนึ่ง ร้านขนมปัง บ้านเลขที่สอง ไปรษณีย์ บ้านเลขที่สาม ร้านก๋วยเตี๋ยว บ้านเลขที่สี่ ร้านไอศครีม บ้านเลขที่ห้า โรงพยาบาล หลังจากวางเสร็จแล้ว เราสามารถพลิกบัตรโจทย์ชุบเพื่อดูเฉลยได้นะคะ บัตรโจทย์แผ่นที่ ยี่สิบสอง ตำรวจจับผู้ร้าย บัตรโจทย์แผ่นนี้จะมีภารกิจให้เด็กๆไปเป็นตำรวจ ตามจับโจรผู้ร้ายกันค่ะ นี่ ก่อนอื่นเลย เราจะมาวาดถนนและวางบัตรภาพอาคารให้เหมือนเป๊ะๆกับบัตรโจทย์เลยนะ นี่ โรงพยาบาล ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขนมปัง โรงเรียน ร้านขายยา สถานีตำรวจ ร้านดอกไม้ และสุดท้ายอะไรเอ่ย ร้านไอศครีม หลังจากนั้นเราจะวางบัตรภาพโจรไว้ข้างๆร้านเสื้อผ้าค่ะ นี่นี่ โจรไว้ข้างๆร้านเสื้อผ้าแบบนี้ โอ้โอถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เด็กๆว่าอาชีพไหนนะจะมาช่วยเราได้ โอ้คงจะต้องเป็นคุณตำรวจแน่ๆเลย เราจะวางบัตรภาพรถตำรวจกับคุณตำรวจไว้ที่สถานีตำรวจเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆลองหาดูซิ เอ๊ะ เส้นทางไหนดีที่จะไปจับโจรได้เร็วที่สุดเลย ชืบไปด้วยกันเลยนะ ชืบ โอ๊ะ ไม่ใช่ทางตันนี่นา ชืบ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  โอ๊ะ ไม่ใช่ เอาใหม่อีกทีนึงนะ ชืบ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  โอ๊ะ ทางนี้นี่เองจับโจรได้แล้วค่ะ เราสามารถเริ่มเล่นใหม่โดยการเปลี่ยนที่ซ่อนของโจรไปเรื่อยๆได้ด้วยนะคะ เมื่อเล่นของเล่นกับบัตรโจทย์กันแล้ว เราลองมาทบทวนกับกิจกรรมในเล่มของแต่ละคนกันดีกว่าค่ะ ในเล่มมีกิจกรรมหลากหลาย และที่สำคัญมีสติกเกอร์ให้เด็กๆได้เล่น แกะ ปะ ติด เพื่อฝึกทักษะมือตาสัมพันธ์กันด้วยนะคะ กิจกรรมจากสื่อชุดนี้เด็กๆเล่นแล้วได้อะไรบ้างนะ หนึ่ง ทักษะมิติสัมพันธ์ สอง ทักษะการใช้ภาษาในการสื่อสาร สาม ทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ สี่ ทักษะการเรียงลำดับ พิเศษสำหรับคุณครูทุกท่าน ภายในกล่องจะมี คิว อาร์ Code สำหรับดาวน์โหลดวิดีทัศน์สาธิตการจัดกิจกรรม คู่มือการจัดกิจกรรมพร้อมแบบประเมิน สามารถนำไปปรับใช้ได้ในทันที บ้านเลขที่หนึ่งร้านขนมปัง ชุบ บ้านเลขที่สองไปรษณีย์ นี่อยู่นี่นี่เอง บ้านเลขที่สามร้านก๋วยเตี๋ยว บ้านเลขที่สี่ร้านไอศครีม บ้านเลขที่ห้าโรงพยาบาล หลังจากวางเสร็จแล้วเราสามารถพลิกบัตรโจทย์ชุบเพื่อดูเฉลยได้นะคะ